สวัสดีครับสวัสดีนะครับผมปู่ฤาษีเดินดง
สวัสดีสวัสดี ได้พบกัน รู้สึกว่าจะเป็นรถด่วนขบวนสุดท้ายแล้วนะ
<laughs> ครับปู่
ใกล้จะถึงท่านี้แล้ว
ครับโค้งโค้งสุดท้าย
พอดี ก็ก็ก็ไม่คิดว่าจะจะฝันนะ เพราะมันมันเหลืออีกวันเดียวเนาะ
ครับปู่ ครับปู่ฝันแปลกใช่ไหมครับปู่
ฝันแปลกเมื่อคืนนี้ปู่นอนสองทุ่ม ไปฝันเอาสามทุ่มครึ่ง
ครับ อ๋อ
ตื่นมามันเวลายี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที
ครับ
ก็ดูอะไรกันเอ้าทำไมปกติจะฝันตีสองตีสาม ฝันแต่หัวค่ำ
ครับ อันนี้ปู่นอน
ตื่นมาก็จดไว้เลย <laughs> กลัวลืม
นอนไวใช่ไหมครับปู่
นอนสองทุ่ม
อ๋อก็เลยนอนปั๊บฝันปุ๊บ
ก็ไม่ปึ๊บก็นอนในชั่วโมงเนาะไปฝันเอาสามทุ่มไง
อืมครับ
ฝันสามทุ่มครึ่งคืน
แต่แปลกนะครับปู่ปกติเขาจะฝันใกล้ใกล้จะแจ้งตีสามตีสี่อย่างนี้นะปู่เนาะ
ใช่ มันมันก็มันก็ยังอยู่ในวันที่สิบสี่อยู่นะคืน
ครับปู่
ยังไม่ข้ามวันเลย
เมื่อคืนใช่ไหมครับปู่
เมื่อคืน
อ๋อถึงว่าปู่โทรหาแต่เช้าเลย
<laughs> ถ้าถ้ามันยังอยู่ประมาณนั้นก็
ไม่
ยังไม่นอนหรอกเนาะสามทุ่มคืน
ครับครับปู่ผมจะปก
ก็ จะเป็นการรบกวนกันเลยพรุ่งนี้เช้าก็ว่ากันนะ
ครับครับปู่แต่ว่าปกติเนี่ยปู่นี่ยากมากเลยนะครับที่จะฝัน
ไม่มีไม่มีไม่มีใครฝัน
ที่ว่าปล่อยปล่อยมาเนี่ยมีแต่สูตรคำนวณล้วนๆเลยนะปู่เนาะ
ก็มีฝันอยู่นั่นแหละไอ้งวดแรกอ่ะ
ครับ
ไอ้นั่นฝันกลางวัน
อืมครับผม
นอน นอนเงียบหนึ่งก็มาว่าหลานมาบอก
ครับ
พอดีไอ้ มันหลานถูก
ครับ
<laughs> ที่เราเก้ากับหกตัวเดียวกัน
ครับปกติถ้าว่าปู่ฝันเนี่ยโอ้ยแทบจะไม่พลาดเลยนะปู่เนาะยากเลยนะแต่ว่านานๆจะฝันที
ยากยากยาก ก็มี เอฟ ซี กับปู่เมื่อไรจะให้สามตัวรอก่อนใจเย็นๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโลภเอาสองตัวไปก่อนมีแต่อย่างนั้นแหละมีแต่ขอสามตัวหมดเลย
อยากได้เลขสามตัว
เขาบอกจะได้ปลดหนี้เร็วๆ <laughs> โอ้ยเนาะใครจะไม่อยากได้แต่ว่าเราเราก็บรรลุไม่ได้เราไม่เห็นเรามองไม่เห็นเรา
อืมครับ ครับ จะว่าให้ไปมั่วมันก็ยังไงเนาะปู่เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้
ให้ไปมั่วเรา เอฟ ซี เนี่ยลงทุนซื้อเยอะนะครับผม
มันไม่ใช่คนเดียวเนาะ
ครับ
เรา ก็บอกว่า รักน้อยๆแต่รักนานๆ
ครับปู่
ถึงกินไม่หมด
ครับกินไปเรื่อยๆนะปู่เนาะทีละนิดทีละหน่อย
กินไปเรื่อยๆอย่าไปเพิ่งบูมบามบางทีโชคเราไม่มา
ครับปู่
มันก็ได้นิดนิดหน่อยถ้าโชคใหญ่มาเมื่อไรค่อยเอาเยอะ
อืมครับครับปู่
ก็ตามสเต็ปนั่นแหละ
ครับครับปู่โอ้นี่เข้ามาแล้วนี่มาเจอข้างฝาปู่นะครับนี่ใช่ไหมครับที่ปู่ว่าเลขตลอดชีพเลขข้างฝานี่ครับปู่
ตัวสุดท้ายที่ได้เมื่อคืน
โอ
ตัวล่างสุด้
ครับปู่โอ้อันนี้เป็นสูตรของปู่ที่เขียนไว้ข้างฝา
ไม่มีหลักอะไรเราก็ดูตามนี้
อ๋อครับ อืมใช่ใช่ตรงนี้ไหมครับปู่ที่ว่าปู่ปู่บอกทำแล้วมันถูกกี่งวดติดสูตรข้างฝาตรงนี้ครับปู่
แต่ด้านนี้มันหมดอายุแล้ว
ครับ
ตัวสามตัวนี่ไม่ไม่แม่นแล้ว
ครับ
ข้างบนก็เหมือนกันไม่แม่นแม่นล็อกนี่ตอนนี้เริ่มเริ่มมาใหม่
อ๋อแม่นล็อกซ้ายมือสุด
ล็อกแรก ล็อกซ้ายมือส่วนนี้เนี่ยฝันเกี่ยวเมื่อคืนนี่ ก็ก็มามาดูว่ามันมีมีพอดีตัวสุดท้ายนะ
อ๋อ อ๋อ
ตรงกันเลยแต่หลักร้อยเรามาหาตัวนี้
ครับปู่ ครับ
หลักหลักสิบกับหลักหน่วยหาตัวนี้หลักร้อยก็จะอยู่
ครับ ครับ
ที่พิมพ์เอาไว้นี่มี
แต่ว่า
มีครบเลยแต่ว่ามันมันมันแปดกับตัวนี้
โอ้แปดกับ แต่ว่าสูตรข้างฝาที่ปู่เขียนไว้แต่ก่อนนี้เดินดีตลอดเลยใช่ไหมปู่กี่งวดครับปู่
เดินดี เคยไล่ย้อนโดนไปแปดงวดนะ
แปดงวดซ้อนอ๋อ
เมื่อ เมื่อสามสี่ปีก่อนนู้น
โอ้
ไม่ใช่ปีไม่ใช่เดี๋ยวนี้มันนานแล้วทีนี้ มาชุดหลังนี่ ไม่มาเลยมามาก็ปิดแต้มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับครับปู่
ก็บางทีก็ถูกสองตัว
ครับ
ก็ไม่เดินหน้าเดินไม่ได้
ครับปู่ก็เลยเปลี่ยนสูตรใหม่
เพราะมันมันไม่เดิน
ครับ
มันไม่เดินแล้วก็หยุดฝืนไม่ได้ก็ต้องหาสูตรใหม่
ครับปู่ ครับไม่เดินก็ต้องหาสูตรที่มันเดินเนาะปู่เนาะ
ใช่ เอาเราเอาเลขที่มันน้อยที่สุด
ครับ
อย่าไปเอามากมากตัวก็ไม่ดี
ครับปู่ อืมครับแล้วทีนี้ที่ปู่ฝันเมื่อคืนปกติกูปู่ปู่เคยฝันอย่างนี้ไหมครับผม
อืมไม่เคยเห็น
โอ้ครับปู่
ฝันดีมากเลยฝันเห็น
ฝันฝัน
ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ
ฝันเห็นผู้หลักผู้ใหญ่
ใช่
ระดับประเทศเลยใช่ไหมครับปู่
ระดับประเทศเลย
โอ้ทำไมครับฝันเห็นยังไงครับปู่ในความฝัน
ใน เป็นผู้ชายร่างใหญ่ใส่ชุดดำ
ผู้ชายร่างใหญ่ใส่สูทใช่ไหมครับปู่
ไม่ไม่เสื้อธรรมดาแต่แต่สีดำ
เสื้อดำธรรมดา โอ้ครับ
ก็บอกว่าอยู่ในหัวนก มันอยู่ในหัวนกแกพูดอย่างนี้นะ
อยู่ในหัวนก
แต่ในในรูปมันเป็นเป็นนก
นกอะไรครับปู่ในความฝัน
บอกไม่ถูกไม่รู้นกอะไร
ในความฝันใช่ไหมครับปู่อ๋อครับ
ในความฝัน แวบเป็นรูปนก
เป็นรูปนก
เราก็ หันไปดู หันไปดูเห็นที่นี่ว่าจะหา หากระดาษมาจด
ครับ
พอเราหันมาอีกที ไอ้คนที่บอกถือกระดาษสีขาว
ครับ
แล้วหายวับไปเลย
อ๋อตุ๊กตาสีขาวแล้วก็หายวับไปเลย
แต่หายวับไปเลยแต่ว่าเราจำได้ว่าเลขตัวนี้เลย
ครับ อื
แค่นั้นเอง พอหายวับเราก็ตื่นเอ้าทำไมทำไมเรา
ม
<laughs> เราจะคุยไม่ได้เลยไปแล้ว
<chuckles> ยังไม่ทันได้ถามเลยใช่ไหมครับปู่
ยังไม่ได้ถามเลย ไปแล้ว
อืมก็คือว่าเป็นคนระดับประเทศ
ประเทศเป็นผู้นำ
แต่ว่าไม่ขอเอ่ยชื่อดีกว่าเนาะปู่เนาะ
อืม
ครับเดี๋ยวจะเสียหายนะครับท่านผู้ชม
ใช่
เป็นความฝันนิมิตฝันของปู่เมื่อคืนปู่ฝันเนาะ
อืมคือว่า
แล้ว เห็นมีตัวเลขในกระดาษใช่ไหมครับปู่
มีในสูตร สามสิบตัวเนี่ย มันติดมาตัวหนึ่งเลยตัวที่พันเมื่อคืน
อืมครับ
ก็เลยเห็นก็เลย
เขาเขามาเขียนให้หรือว่าปู่ไปเห็นเองครับ
ไม่ไม่เขาเขาเขียนเอาไว้แล้วแต่ตอนไหนไม่รู้แต่เขาเขา เขาให้รู้ให้เราดูไอ้ตรงนั้นนั่นแหละอยู่ตรงหัวนกเนี่ย
อืมครับ
ในภาพมันมันจะเห็นในหัวนก
ครับ
ปู่เห็นเป็นตัวไหนคะปู่
เห็นสามตัวเลย
สามตัว
เรียงกัน
อ๋อก็คือว่าตอนเขายื่นกระดาษมาให้เนี่ยเห็นเป็นเลขสามตัวเลย
ไอ้ตอนแรกยังไม่ยื่น
ครับ
แต่เรามองไปในภาพเห็นแล้ว
ครับ
ทีนี้เราว่าจะหากระดาษมาจดเราก็หันมานี่พอว่าหันกลับมาแกว่าถือกระดาษแล้วพอถือกระดาษแล้วเราก็ ว่าจะดูอีกทีหนึ่งวับไปแล้ว
ปั๊บหายไปเลยกระดาษหายไหมครับปู่
หายเลย หายทั้งคนทั้งกระดาษ
อ๋อแล้วเลขที่ปู่เห็นอยู่หัวนกเป็นเลขตัวไหนครับปู่
มีเลข เลขห้า แล้วก็มีศูนย์
ครับ
แล้วก็มีเลขแปด
เลขห้าเลขศูนย์เลขแปด
ใช่
เรียงกันอยู่ไหมครับปู่เนี่ย
เรียงขึ้นบนนะ
อ๋อเรียงขึ้นบน
มันคล้ายๆเลขธูป
อ๋อ
แต่ว่าไม่ใช่มันห่างกัน ตัวตัวไม่ใหญ่แต่ว่าเห็นเห็นเห็นแค่นั้น
เลขห้าเลขศูนย์เลขแปด
ใช่ ก็มันตรงกันเนี่ยตัวล่างสุด
อ๋อมาตรงกันกับสูตรตลอดชีพของปู่
ใช่
อืม
นี่ก็มาหาหลักร้อยใส่หาหลักร้อยมันก็อยู่ในนี่มีมันก็มีพอดี ในจำนวนแปด
อืม
แปดกับนี่
อ๋อแต่ว่าในสูตรหลักร้อยของปู่มีห้าศูนย์แปดไหมครับ
มี
มีด้วย
มี
อืมครับ
ซึ่งตรงกับกับความฝันห้าศูนย์แปดเนาะค่ะเนาะ
อืมเลขสูตรคำนวณของปู่เนี่ยสูตรตลอดชีพของปู่มาตรงกับเลขความฝัน ที่มี
นี่ในสูตรเราเราเราได้ตัวนี้ใช่ไหม
ครับปู่
เสร็จแล้วเราก็หาหลักร้อย
นี่ อ๋อนี่ครับห้าศูนย์แปด
หลักร้อยนี่
อ๋อห้าศูนย์แปด
ทั้งหมดนี้มันจะมีแปดกับแปดตัว
อืมครับ
ตอนมีตรงเลย
อ๋อแต่ว่าถ้ามาห้าศูนย์แปดนี่ก็ตรงๆเลยใช่ไหมครับปู่
ก็ตรงๆไม่ต้องกลับ
อ๋อครับ
เนี่ยเนี่ยมันง่ายตรงนี้ขอให้ได้หลักสิบหลักหน่วยมา
ครับ
ก็ก็มาหาสูตรหลักหลักนี่สูตรหลักร้อย
ครับ
ก็พอดีเห็นสามตัวนั่นแหละ ไม่ต้องหาแต่มันดูวันนี้มันตรงกันเฉย
ครับปู่ อ๋อมันมาตรงกันกับเลขอันสามตัวหลักร้อยของปู่
ๆที่เราเห็นเมื่อคืนเราก็เห็นจำจำได้จำได้ว่าสามตัวนี้
ในนี้ในนี้ถูกบ่อยไหมครับปู่ในสูตรสามตัวของ
ทุกงวด
อ๋อครับ
มันทุกงวดเลย
สามตัวนี้ถูกทุกงวดเลยใช่ไหมครับปู่ในนี้
ทุกงวด
อืมอยู่ที่ว่าจะจับถูกหรือเปล่าเนาะปู่เนาะ
จะจับถูกหรือเปล่านี่ เมื่อวานเอาเช้าไป จุดธูปอะไรตัวนี้ มันได้ฝันตัวนี้
ห้าสองเก้าอืมครับครับปู่
เป็นถูกนะไม่ใช่
เลขธูป อืมมันจะเลขมันจะเยอะไปไหมครับปู่
เยอะๆไปก็ไม่ต้องใส่
อืมครับ
เอาแค่เลขฝันพอ
เอาแค่ความฝันก็ได้เนาะปู่เนาะเพราะว่ามันตรงกันกับสูตรด้วย
เอาเอาเขียนไปแล้วนี่ หรือของใคร
ของปู่ครับ
ของปู่ค่ะ
นี่ นี่แหละตัวนี้แหละ
ครับ ฮะ
แอดมินหิวข้าว
<chuckles> ทองร้องกรุบ <chuckles> อ๋อครับ
เอาเลขธูปนำ
ตึกนะ
จะเอาก็เอา
เอาแล้วก็ได้กันไว้ ห้าสองเก้าเนาะเลขธูปปู่ไปจุดตรงไหนครับห้าสองเก้า
นู่นน่ะศาล ปู่ศิลานู่น
อืมศาลปู่ศิลา
อยู่หัวอยู่หัวนานู่น
อยู่หัวนาเหมือนเดิมใช่ไหมครับปู่
มันเดิม
ก็คือเลขที่ปู่ปล่อยมาชุดต่องวดคือว่าเป็นเลขบนกับเลขล่างนี่คือซื้อตรงๆไม่ต้องกลับใช่ไหมครับปู่
ไม่ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับ
สูตรคำนวณเนาะนะครับแต่ว่าเลขฝันกับเลขธูปนี่ก็กันบนล่างไว้กลับไว้ก็ดีใช่ไหมครับปู่ เพราะว่า มันก็
แต่เลขฝันอะไรมันมันตรงกันตรงได้เลย
มันตรงกับสูตรคำนวณ
ตรงกับสูตรคำนวณเลยตรงตรงสองตัวแล้วไปหาหลักสามตัวก็ตรงอีก
อืมครับ อ๋อครับครับปู่
มันก็มีครบพอดี
ครับ อืมใน
คิดว่าคิดว่า ขนาดนี้ถ้าไม่ชัวร์มันจะว่าอะไรเนาะฝันจำได้
อืม ครับฝันจนจำได้ใช่ไหมครับปู่
จำได้ ลุกขึ้นมาดูนาฬิกาเอ้า ทำไมแต่หัวค่ำอยู่ฝันแล้ว
อืมครับแต่ว่าปู่เป็นคนฝันแม่นนะครับผม บางทีถ้าเกิดว่าฝันเป็นปริศนาเนี่ยบางทีเราอาจจะตีไม่ถูกเนาะปู่เนาะ
อืม
ยกตัวอย่างในงวดที่ผ่านมาที่ปู่ฝันว่า เห็นรางรถไฟ
เห็นรถไฟรางคู่
เห็นรถไฟรางคู่ รู้อยู่ว่าเป็นเลขเบิ้ลใช่ไหมครับปู่แต่ว่าเราตีไม่ถูก
อืมรู้ว่าเป็นรถไฟ เราก็ตีว่ามีสองอ่ะนะ
ตีสองสอง
ที่สอง
ที่ไหนได้ออกสี่สี่
ออกสองสามสามสองอีก
นะครับ ครับออกสองสามอีกนะครับท่านผู้ชมเอาแต่งวดนี้ปู่ฝันเลขเป็นตัวนะครับท่านผู้ชมเนาะ
พอดีลูกชายบอกสงสัยพ่อได้ที่นอนใหม่เลยฝันแม่นนี่แต่ ได้ไปสร้างไปให้จ้างเขามาทำเพราะว่าไอ้ที่นอนตัวนี้มันนิ่ม
อ๋อครับครับปู่ได้ที่นอนใหม่ ครับปู่
มันนิ่มเกิน
ครับ
ก็เลยเอาเอาเอากระดานตัวนี้มาลองให้มันแข็งก็นอนสนุกขึ้น
ครับปู่ อ๋อครับฝันดีเลยใช่ไหมครับปู่
ฝันดีเลย
หลับฝันดีเลยนะครับ เอานะครับความฝันก็คือความฝันนะครับผมแต่ว่ามันมาตรงกับสูตรคำนวณของปู่นี่แหละครับผม
นั่นแหละ ก็เลย ใกล้วันออกพอดีคือว่าเป็น คิวบ้วยเนาะ
ครับปู่
เหลืออยู่วันเดียวเอง
ค่ะ
ครับปู่ก็คือว่าแนวทางของปู่น่ะถ้าซื้อเลขสองตัวที่ปู่ให้มาซื้อตรงๆไม่ต้องกลับนะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าไม่เยอะเนาะ
มีเยอะมันคือเราเราแบ่งล่างแบ่งบน
นะครับก็คือว่า ครับไม่ต้องไม่ต้องไปซื้อล่างบนให้มันอันนี้เนาะปู่เนาะ
อืม ใช่ ประหยัดมันประหยัด
ครับ
ถ้าเราไปคูณอยู่มันก็เสียสองเท่า
ใช่ใช่ครับปู่ ก็คือแอดมินเนี่ยเขียนแยกมาให้แล้วอันไหนบนอันไหนล่างนะครับ
คือของปู่นี่ถ้าซื้อสองตัวก็ซื้อสองตัวไปเลย เลขฝันเมื่อคืน
อืมครับ
ก็ไม่มีกลับไม่ต้องกลับมันไม่มีกลับในสูตรก็ไม่มีกลับ
อ๋อก็คือศูนย์แปดก็ศูนย์แปด
ก็เห็นชัดๆเขียนหน่อย
อืมไม่ต้องซื้อแปดศูนย์นะปู่เนาะ
ไม่ต้อง
ก็คือฝันของปู่มีเพิ่มมาห้าศูนย์แปดแล้วก็มีเลขธูปห้าสองเก้านะคะเนาะมื้อนี้
ครับ
อืม
ก็ผมเชื่อนะครับปู่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยเขาอยากซื้อสามตัวผมว่าก็ต้องซื้อสามตัวแน่เลยห้าศูนย์แปดเนาะ
ส่วนใหญ่คนจะโลภนั่นแหละ
ครับ
โลภสามตัวขอให้มีเธอปู่ขอให้มี
อืมครับ
มันไม่ชัวร์ปู่ก็ไม่บอกถ้ามันชัวร์มันค่อยบอก
ก็คือฝันอย่างนี้ก็บอกตามที่เราฝันนะปู่เนาะ
ก็ ตามกันก็ถ้าใครดูคลิปนี้ก็ ก็คงจะมีโชคแหละถ้ามันมานะ
ครับปู่ก็ขอภาวนา
อ่า ก็อย่าให้รู้นี้รู้สินให้ จะได้ไปเกิดไปขานจะได้พ้นทุกข์จะได้ ขึ้นจากนรกเพราะว่าเป็นทุกข์มากเพราะเป็นหนี้สี่ห้าล้านนะ
ครับ
โอ้โหไม่ธรรมดา
ครับก็เข้าใจคนที่เป็นหนี้อยู่นะปู่เนาะ
ก็ เหมือนตกนรกเลยครับบอก
ครับ
นอนไม่หลับเขาจะยึดบ้านยึดรถ
อืมครับ
นี่เขามาจากขอนแก่น
ครับ
มาถึงนี่เลยนะ
ครับ อืมครับผม
เขาให้ปู่ช่วย ให้ช่วยสวดให้ด้วยจะได้ มีสิริมงคลเขาเขียนชื่อเขียนอะไรให้หมดเลย
อืมครับ
คนเราเนาะมันมันถึงทางตันเนาะ
ครับ ครับมันเป็นที่พึ่งทางใจเนาะปู่เนาะเรื่องพวกนี้นะครับผมเนาะทำแล้วมันสบายใจก็ทำ
เป็นที่พึ่งทางใจ แต่ละ เอฟ ซี แต่ละแต่ละคนนะมีแต่ร้องไห้มานะทุกข์มากเลย
อืมที่มาหาปู่ใช่ไหมครับ
ใช่ที่โทรมาหา
โทรมาหาแล้วก็มาหาด้วย
มาหาก็มี
อืมครับ
โคราชก็จะมาหลังหลังเรียออกเนี่ยจะมาจะมาเรียนสูตรปู่
จะมาเรียนสูตรกับปู่
เขาเขาพิการ
อื
เขาบอกทำอะไรเขา
มครับ
ไม่ได้
ไม่มีอาชีพ
อยากไม่มีอาชีพเลยตั้งแต่ก่อนมีแต่ว่าเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
ครับปู่
ก็เลยพิการครอบครัวแตกแยกหมดเหลือตัวคนเดียว
ครับ
มีแต่ทุกข์ร้อยแปดแต่ละคนเนาะ
ครับปู่ <chuckles>
ก็เลย
ครับ
อยากมาอยากมาเรียน
ธรรมดาเนาะปู่เนาะเป็นเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ต้องมีความทุกข์เป็นธรรมดา
ก็ก็ปู่อยาก อยากสร้างวิทยาทานไง ให้ได้อานิสงส์ทุกคนถ้าคนไหนมี อ่า มีก็เรียกว่า ร่วมบุญกันได้ก็จะมาให้ให้มาเชื่อมกัน
ครับ
เป็นสะพานบุญให้
อืม
คือให้ต่ออายุไขให้ให้ต่ออายุ ต่อให้มีความสุขต่อให้ ไอ้ที่ใจคิดมากจะได้สบาย
ครับปู่
แต่ละคนนี่ประโลมทุกคนเลยเป็นทุกข์หมด
อืมครับครับ
แต่ละคน ทุกข์มากเลย
ครับ
จะโดนไล่ที่จะโดน เรื่องที่มากที่สุด
อืม
จะไม่มีที่อยู่จะต้องย้ายหนีจากที่อยู่
ครับ ครับ
ศาลสั่งแล้วก็มี
อ๋อครับ
บางคน แต่ละคนแต่ละเคสมันแต่หนักๆเลย
อืมนะครับก็ขอให้ได้โชคได้ลาภ
บางคนก็อยากดูดวงก็มีลายให้ปู่ก็ ไปจ้างวานเด็กก็ได้แล้วลูกหลานมีก็ทำมา แต่จะพูดออกให้เปล่าๆ จะให้ปู่ดูดวงให้ผมไม่ได้
อืม
ปู่จะต้องเห็นเป็นภาพ
ต้องเห็นเป็นลายมือ
ที่เป็นเห็นถ่ายรูปมากยกมือขึ้นเห็นมือ
ครับ
เห็นหน้าเห็นตาเห็นคิ้วจมูกใบหูอย่างนี้ได้
ครับ
แต่จะพูดแต่ปากนี่ ไม่ได้
ครับปู่ มันยากนะปู่เนาะการที่เราไม่เห็นอะไรนะครับ
ยากโอ้ยไม่มีใครเรียนศาสตร์นี่ <laughs> ไม่มี
ครับ
มันเรียนต่างกันแต่ละเจ้า
ครับปู่
เราไม่ได้เรียนเราก็บอกไม่ได้
ครับปู่ แล้วแล้วเลขที่เจ๊ที่ว่าเขาซื้อถูกงวดละหลายๆแสนเนี่ยที่เขามีตรงกับปู่มีหกหกหกตัวเดียวนี่ใช่ไหมปู่
ใช่
อืมครับ
ตัวเดียว
มีตรงตัวอื่นไหมครับปู่ยกเว้นนอกจากหกหก
เดี๋ยว เครื่องคิดเลขอยู่ เดี๋ยวทำให้ดู
ครับ
นี่ไงได้หกหกตัวหน้า
อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นสูตรของเจ๊คนนั้นใช่ไหมครับปู่ เลขตรงกับของปู่เลย
เขาก็ทำได้หกหกนั่นแหละเรามาทำก็ได้หกหกก็บอกก็ได้หกหกเอาอะไรใส่ ปู่ก็ว่าได้หลักก็ได้แค่หลักมัน แล้วก็มาหาตัวนี้ใส่ไง เนี่ยหกศูนย์หกเจ็ด
อืม ครับปู่ อ๋อครับ
หลัก เลขล่างเราก็หา เราก็หาไอ้ ไหนสมุดอยู่ที่
นี่
สมุดอยู่ไหน เราก็หาไอ้สูตรละสองตัวมา มันมันมี คนอยากมาเรียนด้วยก็เลยทำให้ดู แล้วก็ถ่ายรูปส่ง
อืมครับ
วิธีทำ อ๋อนี่วิธีทำ
อืม ครับปู่
เอ่อสี่สี่ตั้งใช่ไหม
ครับ
แล้วสามสอง เนี่ยเฉียงมาเงี้ยสามสามกับสามกับสี่เป็นได้เท่าไหร่
เจ็ด ครับปู่
เจ็ดแล้วก็นับต่อหนึ่งเป็นแปด
อ๋อ ครับ ครับผม
ไอ้งวดก่อนก็เหมือนกัน งวดก่อนก็ได้ นี่หกสองใช่ไหม
ครับ
หกสองมันมันออกข้างล่างศูนย์ศูนย์ใช่ไหม
ครับ
ห้าศูนย์บวกสองได้เท่าไหร่ได้สองไหม
ครับ
ก็นับต่อเป็นสาม มันก็เลยได้ได้ได้สองสามสามสอง
อ๋อก็ ได้สองสาม
สามสอง
ครับปู่
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
มันง่ายๆ
ครับ
มีสูตรของปู่เป็นงี้ นี่คือเลขล่าง ไม่ต้องไม่ต้องเยอะ
อืม ครับปู่
ที่มันมีแค่หนึ่งต้องเอาต้องเอาไอ้ สองสี่นี่มาตั้งแล้วก็หาหาอีกมันเลยได้สี่สี่ได้สองเด้ง
ครับ อ๋อ ได้สองเด้ง
ค่ะ
ไอ้ไอ้ตัวนี้เป็นโจทย์อีกสองสี่เอาเอามาเป็นโจทย์อีกพอพอบวกไปมันได้สี่สี่
ครับปู่ โอ้ ถ้าทำดีๆนี่ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหมครับปู่
ก่อนก็นั่นแหละมันคือคือมันอย่างนี้แค่นี้
อืม ครับปู่
สูตรของกูนี่นี่บอกเคล็ดลับเลย
ง่ายๆนะครับปู่
ง่ายๆได้ตัวเดียวเลย
กล้วยๆเลยถ้าเกิดจับถูก
นะ ตัวจับถูกวิธีหมอบวกอย่างเดียว
อืม ครับปู่
ไม่ต้องบวกเยอะเลยตัวเดียว
ครับ ครับ
แต่ว่าอย่าอย่าเอาตรงนะ เอาเอาเฉียงนะ
ครับ
เนี่ยแค่นี้ก็จำแล้ว
อืม ปู่ก็เลยเขียนไว้เป็นสูตรข้างฝาเหมือนเดิมนะปู่เนาะโอ้แอดมินชอบตรงนี้นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ชอบตรงไหน
เนาะ สูตรข้างฝา ครับ สูตรข้างฝาตลอดชีพนะครับท่านผู้ชม
แล้วก็ดูว่าในตัวสุดท้ายพรุ่งนี้รู้กัน
อืม พรุ่งนี้รู้กันนะปู่เนาะ
พรุ่งนี้ใช่นี่
พรุ่งนี้ครับปู่
อ๋อใช่
วันนี้วันลอยกระทงครับ <chuckles>
ลืมลืมไป
ครับ
ในตรงนี้ เราเราปลื้มตรงนี้ว่าเราเรียนจบ มันมันมีค่ายิ่งกว่าจบปริญญาได้สองใบนะ
อ๋อครับ
คิดว่าเราไม่ต้องไปเรียนเหนื่อยเราเรียนตัวนี้เรียนคณิตศาสตร์
ครับ ครับ
ข้างฟ้าเนี่ยปู่จะเรียนศึกษาดูอันไหนอันไหนอันไหนได้ได้มากไม่เอา
ครับ
เอาตัวสองตัวนี้เป๊ะเป๊ะเลยได้
อืม เหมือนเป็นการคิดไปในตัวเนาะปู่เนาะ
คิดในตัวที่เราก็ภูมิใจโอ้สำเร็จแล้ว
ครับ
สำเร็จแล้ว ตรงนี้ มันจะ กลายว่าเอ้า เงินเทวดาเนี่ย
ครับ
ถ้าเรารู้จักหามันก็ง่าย
ครับ
ไม่ยากอยู่ในนี้แหละ
ครับ
ถึงยอมเสียสละเอาเขียนไปใครจะว่าไงก็ช่าง
ครับปู่
ถูกข้างฟ้าไม่มีใครเหมือน
ครับ ปู่ไม่มีใครเหมือนนะปู่เนาะ
ค่ะ
สูตรข้างฟ้า
ก็มันเห็นเห็นอยู่เนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็บอกให้เห็นเห็นกับตาแล้วไม่ได้หวงสิ่ง
ครับ
วิธีทำยังไงกันง่ายๆเลย
ครับ
แต่ว่าเมื่อกี้ได้หลักเจ็ดแล้วก็ ข้างล่างมีเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดห้าก็มีของมัน
ครับ
เจ็ดแปดมีสามตัว
อืมครับปู่
เนี่ยข้างล่าง
ครับ อ๋อ นะครับ ก็ขอให้แนวทางที่ปู่ให้มานี่ถูกเลข สาม ตัว สองตัว
ข้างบนบนมีหกศูนย์หกเจ็ด แล้วก็มี หกห้าหกห้านี่หมายถึงปู่ซื้อผ้าไตร
หกห้าหกหก
ได้หมายเลขหกสิบห้า
อ๋
อ๋อค่ะ
เพิ่มมา
อครับ ปู่ไปถวายผ้าไตร
แต่ว่าผ้าไตรทอกฐินนะ
หกสิบห้า อืม ครับ ครับปู่ หกห้า ก็ตรงกับสูตรคำนวณที่ปู่ให้มาบน
ตรงนั้น
อืม นะครับ
บ้านหลังที่หลังนี้ก็หกห้า
อ๋อ บ้านเลขที่ปู่ หกห้า
หกห้าหลังนี้
อืม นะครับ ก็คือว่าเนาะ จะได้มีบุญสัมพันธ์กัน จะได้ร่วมบุญกันเนาะปู่งวดนี้
ใช่ จะได้ มันว่า อย่างอย่าง นิ้วนี่เป็นลูกศิษย์ปู่
ครับ
ถ้าปู่ดัง ลูกน้องก็ต้องดังด้วยไปด้วยกันคู่กัน
อ๋อครับ ครับปู่
มันได้อานิสงส์ด้วยกัน
ครับปู่
บุญสัมพันธ์กันช่วยกันแต่ถ้าปู่ไม่มีนิวปู่ก็ไม่มีชื่อมีเสียง
ครับ ครับปู่
ปู่ก็ไม่ลืมนะถ้าไม่ได้นิว
ครับ ครับ
บอกตรง
อ๋อครับ
นี่ ก็ไปครึ่งหมื่นแล้ว ตั้งแต่นับจาก
อ๋อ
งวดชนงวดนะ
ครับปู่
ได้ทุกคืนปู่ก่อนจะนอนก็เอา วิ่งมาแล้ว
อ๋อ ครับปู่เนาะ
ค่าครู
เอาอนุโมทนาสาธุด้วยเนาะ ไปก็เป็นค่าครูที่ปู่เนี่ยสมควรที่จะได้
ก็พอดีไอ้นี่นิวนิวถ่ายทำแต่นี่ก็เขียนหมายเลขโทรของปู่ไปนะ
ครับ ครับ
เขารู้ทั้งประเทศนะให้เขาจะโทรมาโทรมา
ครับก็ ครับ คนก็ศรัทธาปู่เยอะอยู่ครับปู่
ก็ ก็ก็ก็ที่พูดนั่นแหละว่าคำพูดของปู่แต่ละคำ พูดให้เขามีสติแล้วก็เตือนสติ
ครับ
การมีวินัยมีวินัยอะไรบ้าง ที่ว่าทุกวันส่วนใหญ่ตื่นเช้ามา เป็นทาสอะไรก็เป็นทาสเงิน
ครับปู่
ใช้เงินให้เป็นประโยชน์
ครับ
มีสลึงครึ่งบรรจุโคบาทจะให้ขาดคือประสงค์ เรื่องประสงค์ที่ที่ต้องทำก็คือต้องการประสงค์ใช้เงินต้องการเงิน
ครับปู่
ต่อสู้กันทุกวันนี่เหนื่อยแค่ไหนก็ไป
ครับ ครับ
ไม่กินข้าวกินน้ำไม่ตรงเวลาเหนื่อยเพราะเงิน
ครับปู่
ค่ะ
เพราะหลวงพ่อเงินนี่เราต้อง เพื่อชูบูชาไว้
ครับ
เดี๋ยวให้มีให้มีอักษรพอพานเพิ่มพูน
เหมือนแอดนี่
ครับ
จำไว้แล้วได้เยอะๆผมมาปิดทอง เก็บเป็นเงินก้นถุงเงินเงินก้อนนี้จะไหลมาเทมา
อืมครับ ครับ ครับ
ไม่ขาด
อืมครับ
เดี๋ยวก็ปิ้งเข้าบัญชีปิ้งเข้าบัญชี
อ
ปู่ก็สืวดมนต์
มครับ
สวดเกี่ยวกับคาถาเงินล้าน
ครับ
ทุกคืนเก้าจบ
ครับ
ก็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 สมประสงค์ตั้งตั้งใจมา
ค่ะ
พอทำมาเป็นปีคือถึงถึงเพิ่งเกิด
อ๋อครับ เป็นปี
ไม่ใช่ว่าสวดวันเดียวจะได้อืมไม่เกิด
อืม ครับ
ต้องให้เวลา
ต้องใช้เวลาบำเพ็ญ
บำเพ็ญตลอด
ครับปู่
จำไว้จนสวดปากเปล่าได้เลย
อืม ครับปู่ เนาะ ยังไงก็
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าไม่มีเคล็ดลับมันก็มีทุกอย่างมีมีแต่ว่าเขาจะบอกเราหมดไหมแค่นั้น
ครับปู่เนาะวิชา
แต่ปู่ไม่ไม่ปิดบังพูดนี่ให้ให้ให้ได้ยินทั่วประเทศ
ครับ
ใครปฏิบัติได้คือได้ได้เงินมาแล้ว
ครับ
ลาภลอยมาก็อย่า อย่าไปทำอย่างที่มันผิดศีลให้ปฏิบัติอย่างที่ปู่บอกคลิปแรกอ่ะ
ครับ
คือคนคนไหนเขาดูเขาก็จำได้
ครับปู่ ใช่
ส่วนใหญ่ก็อายุมากๆไม่มีวัยรุ่นหรอก
ครับ ครับ
อายุห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบห้า
<chuckles> ที่เกี่ยวกับ เกี่ยวกับแนวทางตัวเลขนะปู่เนาะ
เกี่ยวกันเนี่ยแต่งตัวเลขเลยขอโชคขอลาภให้ปู่ช่วยอย่างนั้นอย่างนี้
ไม่ค่อยมีเด็ก ครับ
บางทีไอ้ไอ้เรื่องมีกุ้งมีกิ๊กให้ปู่ช่วยบางทีเป็นหนี้เป็นสินสร้างเองก็จะยึดบ้านยึดรถก็จะให้ปู่ช่วย
ครับ
โอ้โห
ปู่ ปู่ไม่ใช่เทวดาเนาะ
มันแบกหนัก
<chuckles> ปู่ไม่ใช่เทวดานะครับท่านผู้ชม
<laughs> หลายไป พอปู่ไม่ได้เรียนมาสูตรนี้พอกันเรียนเองก็ปู่แค่มีปัจจัยสี่นะ
อือฮึ ครับ ครับ
เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค
แต่ปู่นี่เป็นเหมือนเทวดาครับ
ที่อยู่อาศัย
ปู่เป็นเหมือนเทวดาเลยนะครับ เพราะว่า
อาหาร
คนที่ทำสูตรส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เขาจะหวงสูตร แต่ปู่นี่ไม่หวงนะครับผมเป็นเหมือนเทวดาลงมาโปรดเนาะ
ไม่ห่วงทำไมเราลูกศิษย์ได้ดีเขาก็ต้องนึกเห็นเรา
ครับปู่
เขาก็บอกต่อกันไปว่าได้จากปู่ฤาษีแกสอนให้แกบอกให้
ครับ ครับ
ถ้าอยากได้ก็มาไม่เป็นไรก็ก็ยังโคราชก็จะมาเป็นกันก็จะนั่งสามล้อมาให้สามล้อวินให้ส่งถึงที่เลยแล้วก็ปู่จะ
อ๋อ
ค่ะ
ปู่ตั้งใจว่าจะให้เรียนจบภายชั่วโมงเดียวแล้วให้รถรอรอเลยนะ
อ๋อ ครับปู่
ให้รถรอแล้วส่งเขากลับไม่ให้เขารอ
ให้ชั่วโมงเดียวเลย
มาชั่วโมงเดียวให้จบเลย
อ๋อ
แล้วกลับบ้านแล้วไปเป็นอาชีพทำต่อไปก็จะมีเงินมีทองลูกลูกเมียที่ทิ้งไปอาจจะกลับมาก็ได้เพราะเรารวย
ครับ อืม ครับปู่ ใช่ ใช่ครับ
<laughs> โอ้สงสารคนอย่างนี้มันไร้บ้านไร้ที่อยู่ไม่มีญาติขาดมิตรหมดทุกอย่างพังเพหมด นี่แหละชีวิตของคน
ครับปู่
เวลาสบายก็สบายเวลามันเกิดมานี่ แหมขับรถสนุกสนานรถรถหรูรถลอย
ครับ
อะไรอะไรอะไรลงท้ายลอยๆอ่ะมันแพงเนาะแพง
ศาลาลอย <chuckles> ศาลาลอย
ลอย
ครับ
แพงมาก
ครับปู่ ครับท้ายคลิปเนาะ
อืม
มาเอาเลขความฝันแล้วก็เลขธูปที่ปู่ไปจุดมาได้นะครับ ก็ถ้าออกเลขธูปนี่ปู่ก็ตั้งใจจะไปสร้างศาลให้กับปู่ศิลาเหมือนเดิม
ตั้งใจไว้แล้วตั้งใจออกไม่ออกก็จุดจุดไปเผื่อเผื่อให้เผื่อเผื่อได้เนาะ
เนาะ เผื่อบางทีท่านให้เนาะพ่อเนาะปู่เนาะ
อืม พอดี ไอ้รถมาจากนู่นปราจีนบุรีมาอัดฟางให้ปู่ พอดีเขา เขาไปเห็นบ้านปู่ เขาอยากเช่า
อ๋อครับ
เอาแล้วก็นอนจะได้หวย พอขึ้นไปเขาบอกปู่ในขนลุก
ขนลุกเลย
คือว่าสัมผัสได้
อ๋อ
แต่ว่า ขอกลับบ้านไปสองคืนแล้วจะมาคงจะมาพรุ่งนี้ก็ไม่ได้นอนวันนี้ก็เป็นตัวนอนวันหน่อย
ครับ อ๋อเป็นงวดหน้าเพราะมันนอนคืนนี้ก็ไม่ทันแล้วเนาะปู่เนาะ <chuckles> ครับไปโอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณปู่ฤาษีมากๆนะครับผมเนาะที่ได้นำแนวทางความฝันนำมาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังปู่ไม่เคยฝันแบบนี้มาก่อน
ไม่ทันแล้ว อืม
นะครับ
ฝันเห็นคนใหญ่คนโตเลย
ครับเอาไว้เป็นแนวทางเนาะปู่เนาะนะครับจะถูกจะผิดก็ไม่มีใครรู้นะครับเป็นแนวทาง
ไม่มีใครรู้มันเรื่องความฝันเนาะ
ครับปู่
เราก็เพิ่งจะฝันนี่แหละ
ครับ
บอกตรงเลย
สิบห้าสิบสี่สิบห้าวันนะครับปู่เพิ่งฝันนะครับ
เพิ่งฝันเกือบจะไม่ฝันแล้ว
เกือบจะไม่ฝัน
<laughs> มัน มันเนี่ยโค้งสุดท้ายอย่างเขาว่านั่นแหละเพราะว่าถ้าเป็นรถไฟก็สายด่วน
ครับ ครับสายด่วนนะปู่เนาะ
ขบวนสุดท้าย
ครับครับปู่ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณปู่ฤาษีมากๆนะครับผมขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
อืมโชค
ครับขอบคุณครับ
ค่
ดีครับ
ผม
ะ
ขอให้สมพรปากทุกอย่างที่พูดไปขอให้
ค่ะ ส
ครับผม
ศักดิ์สิทธิ์
าธุค่ะ
วาจาศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นสิ่งที่ดีของคนเราเนาะ
ครับปู่
อ่าสาธุ
ครับสาธุ
สาธุค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางโค้งสุดท้ายนะคะ ปอปู่ฝันห้าศูนย์แปดนะคะแล้วก็มีเลขธูปห้าสองเก้านะคะส่วนสูตรนี่ ไม่ต้องกลับเลยนะคะปู่ก็เน้นล่างเน้นบนให้แล้วนะคะทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านนะคะวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะคะก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
นี่กับผมไป
หนึ่งสามสี่